ศิริราชแห่งนี้ นับนานร้อยปีที่กำเนิดมา
เรื่องจริง ของศิริราช
ตื่นตั้งแต่ตี 5ตอนนี้ก็ 11 โมงแล้วค่ะ ยังไม่ได้ตรวจเลย
คนมันแน่นกว่าตลาดนัดอย่าง MRI อย่างเงี้ยนะฮะคิวเป็นที่ 6 เดือน
บางทีลูกเด็กไม่สามารถที่จะไปห้อง ICU ได้ เพราะว่าเตียงไม่มีเราพูดถึงว่าโรงพยาบาลระดับเนี้ยแต่ว่ากลับมีห้อง RCU น้อยไม่เพียงพอกับคนไข้อย่างเงี้ย
รอแอดมิทค่ะ 3 วันค่ะ ยังไม่ได้เรื่องเลยนะคะเนี่ย รอนานมาก
โรงพยาบาลศิริราชไม่ได้นิ่งนอนใจครับในเรื่องของการที่คนไข้ต้องรอรับการรักษานาน
ห้องผ่าตัดเนี่ยมีจำกัดเคสหนึ่งผ่าตัดสัก 2 ชั่วโมง ถ้าเคสทั่วๆไปผ่าสัก 2 ชั่วโมงอาจจะทำได้ประมาณสัก 3-4 เคสต่อวัน
แต่นี่การคลอดของศิริราชมีทั้งหมด 9,000 คนต่อปี เยอะที่สุดในประเทศแล้วค่ะ การหมุนเวียนเตียงของเราอ่ะบางครั้งมันไม่สามารถจะหมุนเวียนได้ทัน ไม่เคยอยากปฏิเสธเลย เรารับคนไข้เข้ามา แต่เราไม่มีเตียงให้นอน ไม่มีจุดตรงไหนดูแลเนี่ย คนไข้อาจจะเกิดอันตรายมากกว่าด้วยซ้ำ
แต่ละวันนะคะมีผู้มาจองเตียงเป็นจำนวนมากนะคะ ทั้งที่เป็นคนไข้เร่งด่วนฉุกเฉิน คนไข้นัดผ่าตัดนะคะ วันหนึ่งนะคะเรารับใบจอง 200-250 รายต่อวันนะคะ แต่เราจ่ายเตียงได้เพียงวันละ 180-200 รายต่อวันเท่านั้นนะคะ
ปีหนึ่งเรารักษาคนไข้ผู้ป่วยนอกเนี่ย3 ล้านคนขึ้นไป เฉลี่ยวันหนึ่งต้อง 8,000 ถึง 10,000 คน เรามีห้องตรวจอยู่ทั้งหมดเนี่ยเรามีคลินิกทั้งหมด 350 คลินิก หมอก็นั่งตรวจพร้อมกันพอเสร็จใบสั่งยาทั้งหมดก็ออกมาพร้อมกัน ห้องยาก็ต้องจัดยาโกลาหลมาก
จำนวนใบสั่งยานะคะ โดยประมาณ 800 ใบต่อวัน
เราเพิ่มคนเจาะเลือดจนเต็มที่เท่าที่เรามี แต่เช้าหนึ่งเรามีคนไข้ที่มาเจาะเลือดพร้อมๆกัน 400 คน ตอนนี้เราเริ่มโครงการจัดยาด้วยหุ่นยนต์ เพราะจัดยาด้วยหุ่นยนต์เนี่ยจะเร็วขึ้นแล้วก็จะแม่นยำขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเภสัชกรก็จะไปจ่ายยา เวลาที่ใช้คือใช้เวลาในการอธิบายคนไข้ เรารักษาคนไข้ตั้งแต่ตี 5เลยนะ เพราะว่าต้องเตรียมอุปกรณ์ทั้งหลาย
เราไม่ได้กลับบ้านเราต้องอยู่โรงพยาบาลตลอด
เช็ดตัวทำความสะอาดร่างกายคนไข้แจกยาแจกอาหารตอนเช้าวัดไข้
รวมทั้งการช่วยแพทย์ทำหัตถการฉุกเฉินต่างๆช่วยชีวิตนะคะ
อดหลับอดนอน คุณต้องมาอยู่เวรในขณะที่สามีต้องเลี้ยงลูกอยู่ดูลูกกลางคืนให้ วันเสาร์อาทิตย์คุณอาจจะไม่ได้หยุดไม่ได้พาไปเที่ยวไปปิกนิกกับครอบครัวเหล่านี้เป็นต้น
ทุกคนทำงานหนัก แล้วทุกคนเนี่ยมีความทุ่มเทแล้วก็เสียสละ
เราอาจจะไม่สามารถดูแลคนไข้ทุกคนได้ทั่วถึงนะคะแต่พยาบาลก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะคะ
ศิริราชให้บริการไม่ว่าจะอยู่ชนชั้นไหนระดับไหนเป็นอาชีพอะไรศิริราชรักษาทุกคนเหมือนกันครับ
ทำไมแบบต้องเดินเอกสารเอง อากาศก็ร้อนแออัดแต่คืออยากจะให้เชื่ออย่างหนึ่งครับว่าศิริราชพยายามแล้วที่จะให้คนไข้ทุกคนได้รับในสิ่งที่ดีที่สุด
เคยได้ยินว่าคนไข้ที่นี่วันหนึ่ง30-40 หมื่นคน
ดูแล้วหมอหนึ่งคนต่อคนไข้น่าจะ80 90 คนมั้ง
จำนวนคนไข้เนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับเมื่อ10 ปีที่แล้วเนี่ย1.7 ล้านตอนนี้ผ่านมา10 ปี3 ล้านเศษ มันเพิ่มขึ้นเท่าตัวเลยอย่างหมอตาเนี่ยตรวจกัน 40-50 คนตรวจตั้งแต่เช้าจนถึงบ่าย 2ข้าวเครื่องไม่ต้องกิน
โอ้ที่ว่าว่างเมื่อไหร่ถึงจะไปหยิบทานค่ะบางทีบางมื้อก็ไม่ได้ทาน
คนไข้บางคนเนี่ยในระยะยาวต้องรักษาเราส่งกลับไปรับยาใกล้บ้านถ้ามีปัญหาก็เข้ามาใหม่
ด้วยการที่ว่าศิริราชเนี่ยเป็นโรงพยาบาลที่ถือได้ว่า รักษาดีและประหยัด อ้าวงานนี้คนต้องแห่กันมารักษาที่เดียว
ของถูกและดีมีครับแต่ว่าต้องมีคิวด้วย
ยืนยันทุกครั้งนะครับว่าเราไม่เคยรู้สึกดีเลยที่คนไข้ต้องมารอแต่ขณะเดียวกันสิ่งที่เรารู้สึกดีคือว่าเขาฝากชีวิตเขาไว้ให้กับเราเราต้องทำสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเขา
เราเจอคนไข้เนี่ยเราก็อยากจะ รักษาเขาเลยนะครับ เจอวันนี้ผ่าพรุ่งนี้มะรืนนี้ได้ยิ่งดีแต่ในปัจจุบันเนี่ยจำนวนห้องผ่าตัดขีดจำกัดของอุปกรณ์ทางการแพทย์อาจจะทำให้ เราต้อง พยายามกันมากขึ้น
ถ้าใครมาตรวจที่ศิริราชเนี่ยแล้วคุณต้องรอนะใครที่ตรวจแป๊บเดียวเนี่ยแปลว่าคุณสบายดีแล้ว เจอหมอแป๊บเดียวนะรอนานแล้วได้ตรวจแป๊บเดียวอย่าเสียใจไปแต่ถ้าใครที่หมอต้องรีบวิ่งไปดูเนี่ยแปลว่าคุณอาการยังหนักอยู่เลย เราต้องขอเวลาให้เขาก่อนนะ
ตอนนี้เรากำลังจะทำระบบที่ จะเริ่มใช้แล้วนะครับพอคนไข้มาเช็คอินเสร็จปั๊บเราก็จะบอกเวลาโดยประมาณที่จะให้ตรวจอยู่ในมือถือ แล้วคนไข้ก็ไปช้อปปิ้งไปนั่งรอในที่ที่ไม่จำเป็นต้องแออัดเสร็จแล้วก็กลับมาในเวลาที่ใกล้ๆเวลาตรวจ
ความเป็นศิริราชนะคะใครก็อยากมารักษา เพราะฉะนั้นคนไข้เราจะเยอะมากในขณะที่บุคลากรเราเนี่ยอาจจะมีจำกัด เพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาส่วนมากก็คือการที่ถูกคนไข้โวยวาย ถามว่าเราเสียใจน้อยใจไม่หรอกค่ะ คนไข้มีความทุกข์มากกว่าเราเยอะ
คือถ้าเราท้อคนไข้ก็ไม่ได้รับการดูแลค่ะ
แรกๆเคยท้อแต่พอตอนหลังเราก็บอกมันไม่ใช่เราได้ช่วยคนไข้ทุกวันนี้ก็เลยมีความรู้สึกว่าได้ช่วยคนไข้คนที่เดือดร้อนเขามีความสุขเราก็มีความสุขไปกับเขาด้วย
ก็เห็นเขาสร้างตึกใหม่ตลอดเลย แล้วก็เนี่ยทาสีดูใหม่อ่ะเหมือนมีตังทำนุบำรุงอะไรมากมายอย่างเงี้ยค่ะปิยมหาการุณอะไรนี่ใช่ไหมเห็นเขาบอกมันเป็นโรงพยาบาลเหมือนคล้ายๆเอกชนอ่ะแล้วก็มีค่าเก็บค่ารักษาแพงด้วยนะ เขาก็น่าจะมีเงินเยอะหรือเปล่าคะ
ส่วนหนึ่งของศิริราชใช่ไหมครับส่วนหนึ่งเนี่ยได้รับการบริจาค ที่เข้ามาในศิริราชใช่ไหมครับโดยหวังผลว่ามาสร้างที่นี่เพื่อเอาผลประกอบการไปคืน อันนี้วัตถุประสงค์ชัดตั้งแต่เริ่มต้นนะครับเพราะฉะนั้นพอใน5ปีนี้มันก็เป็นตรงกับที่ผมบอกครับว่าเมื่อเรารู้ครับเราขอมาแล้ว เราก็จะไม่ขออีกเราก็ดำเนินการเรื่องนี้มาเองถูกไหมครับสุดท้ายเราก็เลี้ยงตัวเองได้โดยไม่ต้องพึ่งพางบประมาณแผ่นดิน และในขณะเดียวกันเราก็เริ่มส่งผลประกอบการนั้นกลับคืนสู่ พ่อกับแม่ก็คือโรงพยาบาลศิริราชเพื่อไปช่วยเหลือสังคมต่อไป ถ้าคุณมาใช้บริการที่นี่คุณจะเป็นทั้งผู้รับและผู้ให้ ในเวลาเดียวกันเพื่อช่วยให้ศิริราชได้สามารถดูแลผู้ป่วยด้อยโอกาสต่อไป
เงินของท่านตรงนั้นก็จะมาช่วยเราในการที่จะทำให้คนอีกหลายๆคนสามารถที่จะเข้าถึงการรักษาที่เขาเองอาจจะไม่สามารถเข้าถึงการรักษาได้
ศิริราชเราขาดเงินไหมขาดเงินครับแต่เราก็มีคน ผู้มีจิตศรัทธาบริจาคเมื่อเราระดมกำลัง เราจะได้กำลังเสมอ
อาคารนวมินทร์นะครับก็จะเป็นศูนย์การแพทย์ ที่มีศูนย์การแพทย์เฉพาะทางต่างๆเยอะมากนะครับเราสามารถเตรียมคนไข้ก่อนผ่าตัดได้ดีขึ้น เราสามารถดูแลคนไข้หลังผ่าตัดได้ดีขึ้นเราสามารถดูแลคนไข้เฉพาะโรคได้ดีขึ้นนะครับศูนย์การแพทย์นวมินทร์ผมเชื่อมั่นว่าจะเป็นหนึ่งในคำตอบ ที่จะทำให้คนไข้ที่รอการผ่าตัดเราเนี่ย รอคอยสั้นลง และคุณภาพของการผ่าตัดคุณภาพของการดูแลรักษาคนไข้จะดีขึ้นได้
พอเข้าไปในห้องผ่าตัด พี่ก็ได้รับการดูแลอย่างดีนะคะ พอออกมาเนี่ยเขาปลุกพี่แต่พี่ยังลืมตาเห็นไม่ชัดแต่มีคุณหมอท่านหนึ่งเอามือมาทาบหน้าอกพี่แล้วบอกว่า เอาออกหมดแล้วนะคุณสุวรรณาหายแล้วเนี่ยพี่แบบ รู้สึก ท่านคนนี้ทำให้พี่ศรัทธาศิริราช
สิ่งดีๆที่ที่นี่มอบให้เราโดยที่เราไม่คิดว่าเราจะได้หรือเราจะมีไม่คิดถามหาค่าตอบแทนใดๆทั้งสิ้นนะ แม่บอก ไม่รู้จะพูดยังไงกับ น้ำใจคุณพยาบาลที่นี่คุณหมอที่นี่ค่ะ
อภินิหารหายได้อะตามที่คุณหมอเขาแย่เรื่อยเลยอะ
ก็คือต้อนรับดีก็เอาใจใส่คนไข้คอยดูแลคนไข้
อันหนึ่งที่ผมมารักษาศิริราชเพราะว่า เครื่องมือฮะอย่างเครื่องผ่าตัดที่เป็น robot เนี่ยผมดูในประเทศไทยเนี่ยแทบจะไม่มีที่อื่นที่นี่เป็น robot และที่นี่มีถึง2ตัวแล้วก็คุณหมอให้เวลากับเรายิ้มแย้มแจ่มใสนะฮะบางวันเนี่ยผมรออยู่ครึ่งวันเพื่อจะพบคุณหมอคุณหมอคุยผมครึ่งชั่วโมงบิลค่ารักษาคุณหมอคือ90 บาทผมตกใจมากอุ้ยวันนี้ทำไมเสียแค่90 บาทเองแต่ว่าโอ้โห90 บาทนะคุณหมอแล้วคุณหมอทำไปเพื่ออะไรอ่ะ
เหมือนกับหมอเป็นอาชีพที่เหมือนกับ เป็นอาชีพที่มีคุณค่ากับคนอื่นครับ
ชอบความรู้สึกเวลาที่เราได้ช่วยเหลือคนอื่น
เรายินดีให้บริการนะคะแล้วก็คือทำด้วยใจจริงๆ
เราดูแลด้วยใจ แล้วก็ด้วยกายแรงกายแรงใจทั้งหมดเราให้คนไข้ทั้งหมดค่ะ
ถ้าเกิดเขาดีขึ้นเขายิ้มกลับมาอย่างเงี้ยค่ะมันก็เหมือนเป็นแบบว่ากำลังใจให้ค่ะ
ญาติคนไข้ครอบครัวของคนไข้ยิ้มตอนที่เขา ได้รับการรักษาแล้วหายเนี่ยเราก็มีความสุขอะค่ะ
ยึดถือตามคำสอนของพระราชบิดาค่ะให้ถือประโยชน์ส่วนตนเนี่ยเป็นที่สองให้ถือประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่ง
เราพร้อมที่จะใช้สิ่งที่ดีที่สุดเพราะเรารู้ว่าชีวิตของคนหนึ่งคนเนี่ย มันประเมินค่าไม่ได้
เราจะเป็นที่พึ่งพิงและเป็นที่เชื่อถือของคนไทยทั้งประเทศไปอีกนานแสนนานจนสุดท้ายเราจะเป็นที่ศรัทธาของคนไทยทั้งแผ่นดินสมกับความหมายของคำว่าโรงพยาบาลของแผ่นดินครับ
เพราะทุกนาทีของการรอคอยมีค่าต่อชีวิต มาร่วมเปลี่ยนการรอคอยให้เป็น รอรักษา ด้วยการบริจาคเข้ากองทุนอาคารนวมินทรบพิตร 84 พรรษา จัดซื้อครุภัณฑ์ทางการแพทย์